Summer after high school when we first met, we make out in your Mustang to radio.
ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับเดี๋ยวผมง่วงนอนครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม แพนะครับ EP ที่3ครับ วันนี้เราจะมาหากระดาษเพื่อไปเปิดหีบนะครับ เมื่อ part ที่แล้วที่เราเจอหีบ ไม่ใช่หีบดิ เป็นกล่องล็อกเกอร์ที่แบบใส่ให้ใส่รหัสอะเนี่ย เราต้องหาตัวนี้ ชิดส่วนย่อยของรหัส กระดาษที่มีหมายเลขนะครับ มันให้เก็บ3อันหรือเปล่า ใช่3อันอ่ะ มันให้เก็บ3อัน เดี๋ยวเก็บไม้ก่อน มันให้เก็บ3อันนะ ถ้าจำไม่ผิด เก็บไม่ได้ ไม่ได้ ปล่อยไปแล้วกัน มันให้เก็บ เฮ้ย อะไรเนี่ย สักครู่ครับ ก็โอเคครับ เมื่อกี้มันเกิดกันบั๊กนิดหน่อยครับ ผมก็เลยออกเข้าเกมใหม่ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเค เราได้ของ เดี๋ยวนะ ผมเอาไม้ไว้ก่อน ไม้ ไว้ที่นี่ เราจะไปขึ้นเกาะ ก่อนที่เราจะไปขึ้นเกาะ เราต้องกินอาหารก่อนครับ กินของก่อน โอ้โหย อาหารเต็มเลือดเต็มอะ เดี๋ยวกินน้ำเนี่ย กินน้ำก่อนขึ้นฝั่งครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องก่อนครับ จัดไป น้ำก็ยังไม่เต็มอะ เดี๋ยวผม กระติกน้ำอยู่ไหนอะ นี่คนนั้น นี่เอา พักแป๊บ พักแป๊บ โอเค โอเคครับ น้ำเกือบเต็มแล้ว กองไว้ กองไว้ นี่ มีขึ้นเกาะนี้กัน ผมเห็นแมงกะพรุนแล้วเมื่อพักที่แล้ว แต่ไม่รู้มันให้เอาไม้ไป โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาไม้ ขอขึ้นฝั่งก่อน มา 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 อื้อหือ หิวเลือดเท่าไหร่เนี่ย ขึ้นฝั่ง มันจะไหวปะเนี่ย ผมไม่ได้ทำอันนั้นมาด้วยดิ จะไหวปะ ไม่มีซอมบี้นะ โอ้ มีซอมบี้ อุ้ย อุ้ยผ้าพันแผลผมไม่ได้เอาผ้าพันแผลมา บ้านแผลหมดครับ เดี๋ยว ต้น โอ้โห ขวาน ไม่ได้เอาขวานมาอีกครับ โอ้ยเลือดก็ไม่มี ขวานก็ไม่ได้ทำมา สรุปเรามาทำอะไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวขอกลับแพก่อน กลับแพทำของกัน ของไม่พร้อมมากเลย โอ้โห เดี๋ยวปลูกนี้ไว้ ผลิต มัน โอ้โห เศษผ้าเราไม่มีครับ เราใช้ใบปาล์มไปก่อนเลย กี่อันแล้วเนี่ยลืมนับ10ป่ะ10 12อัน12อัน เยอะไปปะ แล้วก็ ขวาน สักหนึ่งอัน อันนี้อีกหนึ่งอัน ปืน เรายังหาไม้แผ่นไม่ได้เลย เออใช่ มันเป็น ไม่ใช่เนี่ย ไม่ใช่อันนี้ อันไหนวะ นี่ เราน่าจะทำอันนี้ก่อน เราตอนนี้เราเวล11ละ มันก็ผ่านมา6วัน เดี๋ยวผมขอฮิวก่อน ก่อนขึ้นฝั่งใหม่ โอ้โห เปลืองมาก แล้วก็ของไว้ ปลาไว้ ปูไว้ เอา ของ มีว่างอยู่9ช่อง โอเค ไปลุยไหมครับ ผมได้ทำหอกมาปะ โอเคทำมาเยอะ ใบปาล์มที่หลัง เดินไปปู ยังไม่อยากบวก เดินไป นั่นแหละ นี่เรานี่สายจุก เราจะมาบวกกับซอมบี้ครับ มาดิ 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 มาดิครับ มือเปล่าก็ ตีได้มาดิ เอ้ย เอ้ยทำไมเลือดลด บักอะไรหรือเปล่า บั๊กอะไรหรือเปล่าเนี่ย ผมจะมาดูว่า มันจะให้ป่ะ ดูก่อน เอ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้ว คีย์ครบ3ครับเรามาเปิดเลย มันคืออะไร โอ้โห ได้ แผนที่มา1อัน ถือว่า ใช้ได้อยู่ครับ ดูครับ ปาล์ม กินปลาก่อน สวย เดี๋ยว โอเคได้แหละ เรามา3เราทำมา3อัน ถือว่าคุ้มอยู่ ได้น้ำเลยเหรอ หาของครับหาของ น้ำ ใบปาล์มกับพวกนี้หาได้ทั่วไป เราไม่ต้องเก็บไปก็ได้ครับ เนี่ย เศษเหล็กเนี้ย เหล็กกับพวกไอ้เนี่ย ผมไม่มีรองเท้าอ่ะผมต้องทำรองเท้า ผมต้องขึ้นฝั่งอ่ะ เพราะว่าผม เดี๋ยว ใช่ทางนู้นหรือเปล่า ทางนู้นหรือทางนี้ ขอแวะแป๊บหนึ่ง นี่ ไอ้มันทางขึ้น โอเค เราต้องมาเปิดทางนี้ก่อนแล้วก็วิ่งมาทางนี้ เพื่อเอาไม้มาใส่ ตะปู กับไม้นะ เราต้องไปตัดไม้นะเนี่ย เราต้องหาไม้ได้เยอะๆแล้วก็ อะไรนะ ต้องหาไม้ได้40ปลา2หรือเปล่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวขอดูก่อนขอดูใหม่ขอดูใหม่ ขอดูใหม่ครับ อันแรก ใช้เชือก2ปลาอะไรเนี่ย5แล้วก็ปลานี้อีก2ปู2ไม้12ผิดกดผิดกดผิดขอโทษครับ ไม้12นะตอนนี้เราได้ไม้มา7ช่องว่างเหลือ2เดี๋ยวเราค่อย กลับบ้านไปเพื่อไป ไม้ยางยังไม่ต้อง เรายังไม่ต้องการไม้ยางตอนนี้ โอเคครับ ตอนนี้เราต้องการไม้ กับเชือก เราต้องกลับไปเอาเชือก แล้วก็ตกปลา อีกหน่อย เราจะตกได้ปลานั้นป่ะ เราเบ็ดมาตกอยู่นี่เลยก็ได้นี่ ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยปูเคลียร์ปูนี้ก่อน มาดิมาดิ มาดิครับ มาดิครับ เนื้อปูเนื้อปู เก็บเนื้อปูไปด้วยว่ะเมื่อกี้เห็นหนึ่งอัน ตรงนี้ตรงนี้นี่ เก็บปูไปกินครับ เก็บไม้ด้วยเก็บไม้ด้วย โอเค ตอนนี้เรามีไม้อยู่19อัน ไม้อยู่19ท่อน เรา ต้องการเชือก กับ กินน้ำก่อน เชือกเชือกเชือกกับตะปูตะปู2อัน โอ้โหไม่พอ เรามีปลานิล ขึ้นมา เอาเบ็ดมาครับผมต้องการเบ็ดตอนนี้ ผมต้องการเบ็ด มะพร้าวไป น้ำเหรอน้ำเอามานี่ ขนมช็อกโกแลตเชือก เชือก เบ็ดไม้ กินอันนี้ก่อนดีกว่า โอเค พลาสติกผมหมดเหรอ โอ้พลาสติกผมเกลี้ยงเลยอะ เบ็ดก็จะพัง ขอครับโอ้โหไม่มีกระป๋อง ผม รอนะเนาะ ผมต้องรอกล่องจริงๆอ่ะ ผมต้องรอกล่อง เพื่อกล่องมันมา ผมต้องการแค่กล่องครับ ทำไมรู้สึกว่ามันหิวน้ำบ่อยมากเลย มันหิวน้ำไวมาก โอ้โห <coughs> โอ้ขอโทษครับนี่กล่องมาแล้ว ขอเหล็ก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  ขอเหล็กหนึ่งอันขอเหล็กหนึ่ง ให้เหล็กปะเนี่ยถึงปะถึงปะโอ้โหไม่ถึง โอ้โหไม่ได้เหล็กครับ ได้พลาสติก ตอนนี้พลาสติกเราหมด ทุกอย่าง เอ้ยโอ้โหกระโดดกัดกระโดดกัด เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมต้องการกล่องครับในตอนนี้ ถึง สวย เอาไปปามันนะ เอาไปทำพยาบาลเอาแล้วกัน 9 7 8 9 10ผมต้องการกล่อง ผมกลับไปฟาร์มที่ เดิมได้ปะ ไอ้ก่อนนี้ผมยังไม่ไปนี่ว่ะ ไม่ด้วย เดี๋ยว ขอเอาของเก็บก่อนเอาของเก็บก่อน ผมจะฟาร์มครับ กินก่อน กิน เก็บเก็บเก็บ เก็บ กล่อง เบ็ด ด้วยปลาไว้ โอเคเราจะไปตรงนี้ก่อน เผื่อมันมีเหล็กเยอะ สองฝั่งวะ น่าจะสองฝั่ง ขอบวกก่อนครับขอบวกก่อน ขอบวกก่อน โอเค ดินเหนียว ไม่รู้เอาไปทำอะไร นี่ไงเหล็กเหล็กจริงด้วย อันนี้ ฉลาม เอ้ยปู มาดิเลือดลดก็มาดิ ไม่ต้องค้นเสียเวลา ปลาเนื้อปู สนใจแล้วปูขึ้นมาแล้วครับ โอ้โหไม่มี เนื้อปูเนื้อปูขอเนื้อปูหน่อยครับ ไม่มีเนื้อปูครับทุกคน โอ้โห จะไปเอาไงเนี่ยฉลามก็ เอ้ยมีซอมบี้ด้วย ผมเอาเบ็ดมาอยู่ใช่ป่ะ น่าจะเอามาด้วยแหละ คนก่อนคนก่อน ขอแค่แครอทก็พอ พลาสติก ไอ้นี้มัน เอ้ยเก็บได้ ดินเหนียวเอ้ย ไม่พ้นพวกมันจริงๆครับ อันนี้เพิ่มพลังงาน เพิ่มเลือดแป๊บหนึ่ง กล่องบล็อกกล่อง โอ้ยปู โอ้โห ไม้ผมพังอะ อาวุธผมพังแล้วครับเพื่อนๆ จะสู้ได้โอ้โหมันเห็นมันเห็นมันเห็น จุกก่อนจุกก่อนแล้วนะ จังหวะนี้ อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 โดนลุมครับโดนลุม ลากออกมาตีหนึ่งหนึ่งก่อนครับ ตีหนึ่งหนึ่งครับมาครับ สวย เอ้ยเราได้ปลามาพอดีเราไม่ต้องไปตกนะ เข้าไงอะ เข้าไงอะ เข้าไม่ได้ เดี๋ยวรอจนถึงวันที่11แล้วครับ ผมก็ไปเล่นนอกรอบมานิดๆหน่อยๆเหมือนกันครับฟาร์มของเฉยเอ้ยมีเหล็ก ทางเข้ามันอยู่ทางไหน อะไรอะ ว้าว เราเจอสมบัติ ที่ซ่อนอยู่ครับ อุ้ย กองไฟก็ค้นได้อะ มาดิ ปลาสุกอะ เฮ้ย มันมาแล้ว ต่อยมัน อ้าวต่อยไม่ได้ เฮ้ยต่อยได้แล้ว ต่อยมันต่อยมัน โอ้โห หมดเฟี้ยวก็จริงครับแต่ว่า ไม่ค่อยนี่มัน ขวานก็จะพังแล้วโอ้โหพัง ต่อยมัน ต่อยมัน เราต้องสู้ สู้มาดิมาดิ คน หิวด้วยหนึ่งสเต็ป เอ้ยของดีนะเอาไอตัวนี้มาด้วย สวยครับ มีของเปล่าค้น มีเชือกสวยค้น เอ้ยได้ฮิวใหญ่มาครับฮิว30ดินเหนียวนี่มันเอาไปทำอะไร เดี๋ยวนะ อันนี้เพิ่มอะไรอะ เลือด5จะมีหน้าอาหาร อันนี้ยังไม่ต้อง ก็ได้ เราขาดปลา เนียนๆกัน เนียนๆกัน เพิ่งมานะ ไหว ก่อนนี้มีเหล็กเยอะมาก กินได้ปะกินไม่ได้ อันนี้ แมงกะพรุนแหล่งธรรมชาติ เดี๋ยวตกปลากันตกปลาได้ว่า จะบอกแบบ เอ๊ะ เบ็ดตกปลา ก็ผมจะตกปลามันตกไม่ได้ ไม่ให้ตกเฉยอะ ดินเหนียว วิ่งเนียนครับโอ้ยกู บวกกับมันตั้งหน่อย เพื่อของ มีเนื้อปูเปล่าครับ นี่ ปู30จัดไป ในกล่องขอเหล็กนะขอเหล็กนะถัง ฉลามมา อุ้ย เกือบอุ้ยเกือบโดนหยาบ เฮ้ยอันนี้คนได้เหรอ สวย เหล็ก เห็นแถวๆนี้ เดี๋ยวว่าเฮ้ยนี่ไงตรงนี้ มาดีครับ มาดีครับพร้อมบวกมาดีครับ มาดีครับ เก่งเกิน นี่ เดี๋ยวนะนี่ บล็อกกล่อง นี่ก็เป็นของ แบบอันเนี้ย มันเฝ้าอ่ะ อันนี้เอาได้ปะ นี่ไม่มีของ โอ้โหมันเฝ้าอ่ะผมเอาไม่ได้โอ้โห ตัดได้ด้วย อุ้ยอุ้ยเลือดเลือดเลือด ไปไปปูไปไปไหนก็ไปชิวชิว ไปครับกลับดีกว่าครับ กลับดีกว่าครับ อยู่ต่อไม่ปลอดภัยครับ โอเคครับเราได้มาทำ ตะปูครับอีกหนึ่งอัน โอ้โห อุ้ย ลงลงลง เราต้องหา อันนี้อุปกรณ์ทำปืนนะเนี่ย ต้องอัปเกรดก่อน โอ้โหแล้วใช้เยอะด้วย แต่ละอัน ไม่มีสักอัน <laughs> เอาของเก็บก่อนครับ แครอทเอามากินเลยแล้วกัน เพิ่มน้ำเพิ่มอันนี้แครอทสุก ปลา แมงกะพรุน แครอทดิบ เป็นเนาะ เหล็กกับไม้เอ้ยเหล็กกับเชือก อาหารกระป๋องไว้นี่ ตกปลากันจากกันแล้วกันครับ โอเคครับขอจบ part นี้แต่เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กำลังใจแล้วกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย